อู้ออกมาเนี่ยปลาออกมาเนี่ย
มีตัวหนึ่ง
ตัวนี้เกือบรุดเลยนี่ ดึงขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว
รุด
อุ้ย
ใจดี
ใส่สวยเลยครับ พี่น้อง
ไม่ได้การ
อุ้ยบ่ได้ไปยามน้ำ
พันใหญ่เขาใส่ฟังผุ่นได้ซีเลยไอ้
หามเอ้ย
อ่ะ
ถุงมาก่อนไอ้
เอามา
ไปสะสม
เอ้ยอุ้ยกัดกันวะเฮ้ยเฮ้ย
กัด
เฮ้ยไปไหลกัดมือมา
อุ้ยอุ้ยเห็นโตเลยวะไอ้ มาครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม หาอยู่หากินที่เขาพี่น้อง หาใส่ปลาไหลครับวันนี้ครับ กับ ปลาหนูกับไอ้ปัญญาครับน้าแอ๊ดครับผม วันนี้มาหาหกคนครับ มาครับติดตามรับชมผลงานครับผม นี่ครับมาครับพันใหญ่ครับวันนี้ครับ ไอ้ปัญญานิรันดรครับ ครับปลาหนูมานะครับ หาอยู่หากินนี่เขาครับวันนี้ครับรถ ปิกอัพสองคันครับ โอ้คุณครับไอ้ไข่ครับ มีแต่พันเด็ดๆทั้งนั้นมื้อนี้
เรือตรงนี้
น้ำมันไหลไหม นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับสมทบกันมาเรื่อยๆครับ
ไอ้
จัดไปจัดไป ซอยกันซอยกัน
เที่ยวไปไกลๆนะ ไม่
โอ้สมีแล้วมัน
มันก็มาคือเขาเคลียร์ไปได้มันก็มาเขา
พอมันถึงดินน่ะ พอมันถึงดินน่ะ
ไปทอดกระโดนครับว่ะ
พักกระโดนมาเนี่ย
กระโดนน้ำเลยเนี่ย ของแซ่บแล้วนี่
นี่ครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขามาเจอกันตอน ค่ำก็แล้วกันครับยามรอบแรก
มาใส่ระบบ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
โชว์ผลงานหน่อย
โชว์ผลงานนะโชว์ผลงานนะ โอ้ยข้ามมัวแต่น้ำกี่ซ้อนบ่ได้ทายเลยหามเลย นี่นี่ปะ
ไปดีขาดสอง
หลักสอง
โอ้ใส่สวยนะ
อู้ ใส่สวยเลยว่ะ
ยังนะกบบ่
อู้ออกมาเนี่ยปลาออกมาเนี่ย
มีตัวหนึ่ง
ตัวนี้เกือบรุดเลยนี่ ดึงขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว
รุด
อุ้ย
นี่หลุดไปเลย ใจดีนะ
ใส่สวยเลยครับ พี่น้อง
ได้การ
โอ้ยบ่ได้ไปยามน้ำหามเอ้ย
พันใหญ่เขาใส่ฟังผุ่นได้ซีเลยไอ้
ใส่นี่ป่ะ
ข้ายากแต่กับ
ใส่ได้ใส่คล้องหรือเปล่า
ซีรุดสองนั่นน่ะฟังผุ่น
ตัดเบ็ดป่ะ ใส่ไปทั้งนั้นแหละ
โซ่โซ่เนี่ยไอ้โซ่เนี่ย
เอาออกมาโชว์นะออกมาโชว์นะ
โซ่เนี่ย โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย เดี๋ยวเขาตกใจตื่นเต้นนะเว้ย เออ อู้ แต่เอียนนะครับนี่ปลาไหลครับนี่
จับปลาดุกออกมากัน
จับ จับปลาดุกออกมากันมาโชว์กัน
ระวังมันกัดเลย
โชว์กัน มันก็ยังสิเอาเข้าไปอยู่นี่ก็ได้
ของเยี่ยมอยู่
เทเอากันเทเอากัน
ตายแล้วเหรอ บ่ ยังระวังดิ
สัตว์มึง
กัดมือ
เว้ยไอ้เราเหนียวอยู่
สัตว์มือบ่พาไปหาหมอได้ไอ้
สักคาบุกิ
โอ้
เอาบักเขือนี่ขึ้นมาดิเอาบักเขือนี่ขึ้นออกมาดิ
เสียดายว่าบ่ได้ถ่ายหามึงเอ้ยแต่ตัวยังไงเด้อ ช็อตนี่ เอาโซ่กันเดี๋ยวค่อยไปถ่ายครับบัดนี้ มีอีกไม้อีกนึงนะ
หลายครับ
โอ้ รวยหลายแล้วบัดนี้
บ่ได้ซ้ำนี่บ่ บ่ซ้ำนี่บ่
บางทีมันหายนะ
มาใคร
โอ้หลายโลด้วยนี่
ไอ้ปัญญายืนอยู่ทั้งโขงยังดังได้ยินเนาะ
เนอะ
พุด
บ่4-5 โลบ่นี่ ปอดเอาไปเสียน้ำเนี่ยไอ้นี่ เขาบอกหัวมันเข่าล่ะ
เอานี่ไป
หัวเข่าเดี๋ยวก็
กลับหาง
เอาปลาดุกไปนอกไปได้เหรอ มึงส่งสิไปแล้วนะ
ปลาดุกกับปลาดุกไงอุบัติอุ้ย มันครับมื้อนี้
ถือเบ็ดแล้วนี่ฮะ
ยังวะเนี่ย
ถือเบ็ดแล้ว
หัวมันเข้าดิ
ถือเบ็ดแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยเสียเสียโซ่เนี่ยเสียเอา มัน5 ถึง 6 โลหรือเปล่าเนี่ย
เสียละ
โอ้ได้อยู่
พันแล้วไปเสียละยัง
โอ้
5 โลไม่ขาด
5 โลไม่ขาด
ไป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 
ยอดเลยครับ ไปครับพี่น้อง ไปพ่อกันไม้เด็ดอีกหมองนึงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ย เด็กแว่นครับเด็กแว่น
เด็กแว่นครับเด็กแว่น นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
มันกร
ปริมาณอยู่ ปลดยังไงล่ะผู้ใดเป็นคนพัน
มันครับ แต้มแรก
นี่ครับผม
ตื่นกล้อง
บนใหญ่ไปไหนครับ แต่ว่าในของก็ใหญ่อยู่
จอบพักใจไอ้
แอดแอด แอด
โอ้โห
ให้สวยครับ
มาครับ
สวยงามเลยครับสวยงามเลยครับ โอ้
มาแล้วครับ
ตัวสองครับตัวสองครับ
มาแล้ว
ตอนนี้ก็สั่งนะเป็น10แล้ว หมดแต่มาไทยพี่น้อง
เอา
โอ้มัน
เอาเบ็ดมาเปลี่ยนเอาเบ็ดมาเปลี่ยน
เบ็ดอยู่ไหน ไม่มีเบ็ดเลย
เบ็ดบ่มีบ่ มีอยู่บ่ไอ้ ไป
บ่ได้มา
เนี่ยไอ้เสร็จละ
โอ้มันครับ ตัวสองครับ ตัวสองที่ติดกล้อง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ใส่กำลังสวยครับ เนี่ย
แล้วไม่แล้ว
อุ้ยอุ้ยดิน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 
โอ้มา
โอ้ตัวเหลืองอารามเลยครับ
มันมันเลยวันนี้มันมันครับมันมันครับ
มาพี่น้อง มีตัวอยู่มีตัวอยู่ เริ่มกินแล้วครับ
เริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ
โอ้ ไปตื่นจ้องกล้องดอกนี่ กำลังมากำลังมา
สุดแล้วสุดต้นนี้แล้ว
สุดแล้วบ่
สุดแล้ว
มองเก่าด้วยน่ะ มองเก่าที่ไปใส่ด้วยน่ะ ที่เอาตัวนั้นออกไปอ่ะ
สุดแล้ว
ใช่ไหม ค่อยเอาใส่
ขึ้นตรงนี้เนี่ย เปล่าขึ้นตรงนี้นี่ นี่ สอนตรงนี้
เอาขึ้นตรงนี้บ่
เอาไปพี่ ถุงนี่สิ พอได้อยู่พอได้อยู่
อยู่ได้รุ่นอยู่นี่ มัน
มาทานอยู่ครับ ใส่ถุงไปก่อนได้ ไปสะสม สะสม ไปสะสม
โอ้ยกัดกันบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนกัดมือวะ
เฮ้ย
อุ้ย
ระวังกันเจ้า
แม่งโดดกัดมือไอ้เนี่ย
งับเลยวะ
อุ้ย
งับเลย
โอ้ยช็อตนี่หายากได้
อะไรกัดมือเว้ย
โอ้หน่อยดิหน่อยคนได้ถืออะไรกัดมือเลย
จุ่มน้ำกันเต้น จุ่มกันจุ่มกัน
มันหลุดด้วยเหรอเอาไป
จุ่มไปหลุดอีก
ไอ้ เนี่ยอะไรนี่
กัดอยู่บ่กัดเลยเนาะ
อุ้ย ปลาไหลกัดมือครับพี่น้องครับ
กัดมือเสีย
ปลาไหลมีแขวครับ
การส่งตัวว่าคือเขาได้เจ้า ได้
ทีล้างปลาไหล
มันขำมาได้ มันต้องยางมาจากห้องเอ้ยมันยางมาไม่ได้มันต้องยางรัดเข้ามาในนี่ ไม่หรอ
สามตัวเรา
เอาไปครับ
ไปครับ
ไปครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน
มัน
ช็อตหนึ่งครับผม
อีก EP นึงครับ
มาครับพี่น้องครับ บรรยากาศเศร้าๆครับผม กับทีมงานน้าแอ๊ด Channel ครับผม ไปเลยครับ กับปาโนครับคือเก่าครับผม ปาโน ไอ้ปัญญา กระจานไข่ครับ นี่ หาอยู่หากินที่เก่าครับผม ปลาไหลครับ
ขอบคุณครับตอนเช้าครับมาบ่
มาครับมาครับ พี่น้อง ยามย่อมเช้าแล้วครับ
เอ้า ทำไมมันขดอยู่งั้นนะ
ว่าขาด <laughs> กับทีมงานที่เราครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
มัน
มันครับ กับทีมงานครับผม ขึ้นนี่ก็ตะลุยกันคักครับ ได้ประมาณ10 กว่าตัวครับผมบ่ได้ทายครับเมื่อคืนนี้ครับ มาติดตามยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับเป็นแนวใดครับ
โอ้กันในใส่ฟังพุ่นดีๆนี่ คักอยู่ดิ ขึ้น ไอ้ปัญญาใส่หมานเสยวะ
หากินมันแล้วเนาะ
โอ้เราเป็นของแท้ดิ
ตรงนี้เสยเลยบ่
กินฝั่งนู้นเยอะพี่
ฝั่งนี้มี
ตัวเดียวฝั่ง
เนาะ
เออ มองนี่ตานุ่มหาเจอแล้วบ่
เออหาเจอแล้วเอาแล้ว
ได้บ่
บ่
ขาด
หลุด
หลุดอีกแล้ว
มันดึงมาหาเดี๋ยวมาหากันเบ็ดคันนี้
บ่ มาใส่อยู่นะเนาะ
นี่มุมนี่ดิ
แบกเลย
มุมนี่ดิ
ไม่ได้ใส่
ฮะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่อ่ะ บ่เอาเลยวะ จะเพชรพิษอันหรือเปล่านี่ไอ อันนี้ใส่ ปลาหรือเปล่า <laughs> ปลาอันนี้ใส่ปลาหรือเปล่าเฮ้ยไม่หลุดเลยบ่ฮะเว้ย
บ่
เฉยแท้
เฮ้ยแอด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 
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไงเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เขือเลยมาครับมาครับพี่น้องครับ มาแล้วครับตัวแรก ยังเสาครับอู้บ่ตาย
ของแท้ครับ
อุ้ยกันตายวะ
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
อุ้ยนึกว่าบ่มีหยังกันนี่ อุ้ยมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้มานิ่งๆเลยครับ
มานิ่งๆเลย
เออ
อุ้ยมื้อเช้า
ก็เมื่อคืนตะนุ่มว่ามันหลุดมันหมดล่ะ
นี่แหละ
เช้ามาได้แล้วครับ
โอ้ย
แก้แค้นครับ ช็อตแก้แค้นครับช็อตนี้
เด็ดครับถือว่าเด็ดครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว บ่พลาดครับบ่พลาด
มานิ่งๆมานิ่งๆเฉยๆเลยครับตัวนี้ครับ
เออ
เด็ดครับที่เด็ด หากินหมานี่เขาครับกับเซียนไข่ครับ เฮ้ยเสด็จมาแล้วนี่
ได้เสด็จของเขาอีกเทื่อเนี่ย
ว้า
ยามเขาเอาบ่มา
ได้อุ้ยเห็นโตเลยวะไอ้ ขึ้นแล้วเนี่ย อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
อุ้ยใส่งามอยู่
ใส่สวยเลยครับ อุ้ย
ตายแล้วบ่นะ
ตายอ่ะ โอ้คุณกินแล้วนี่
กินลึกนี่ เออมีตัวนะเว้ย
โตสีนี้ไม่เว้ย ในดงได้ดังให้เขาได้นี่ มันครับรอบเช้าครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม
ว้าว
ครับมันครับ นี่ก็สายตึงครับพี่น้องเอ้า ปลาเฮา ต้องคุณก็หาย
นี่อยู่ปะ
มีตัวครับมีตัวครับนี่ครับ
มีตัวป่ะ
มีตัวครับ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยไซส์ใหญ่ สวย
นี่เป็นเอ็นนะปลาเนี่ย
มีบอลัน
มาแล้วครับปลานูเลยครับโชว์ผลงานนะครับ มัดไตปลาตัวนี้ นี่ครับ ชูหน่อยปะ ชูให้พี่น้องเขาเห็นหน่อย นี่ครับ
โอเค
ใส่สวยครับ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเลียน ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เสียเสเฮ้ย
มาครับหายแล้วครับพี่น้อง มาครับ
ได้ไปไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นวะ
ระวังมือ ที่มันหลัง
ก็มัดไว้ในหมู่
มัด มัดอยู่นี่ที่เป็นคนใส่
ไม่ได้เขาไม่เลยไม่เลย
มาครับ
มาครับมาครับ
ผมเลย
นี่ไม่เห็นวะ
ไปใจเย็นใจเย็น
ลึกเลย ยาวด้วยนะนี่
ยาวด้วยที่
<laughs> ลากไปปลาไม่ค่อยหลุด ลากไปแล้วหลุด
เอ๊ะตรงนี้ที่เสียดันได้เมื่อคืนหรือเปล่า
ตัวนั้นเหรอ
เออ ที่ว่าอยู่ที่หลังเพื่อนน่ะ
ตัวนี้ใส่เหยื่ออยู่เนาะตัวนี้
ใส่อันนี้
ก็ใส่เหยื่ออยู่นะ
หลุดบ่ เอาเป๋าออกไหม
หลุดเลยผม
ดึงเลยนะ
มีลุ้นมีลุ้นแอดมีลุ้น
ตัวใหญ่นะ ใส่2 โล
ครับเอาครับเอาครับ
ครับใส่2 โลแน่นอนครับ
ผู้ดิผู้ดิผู้ดิพี่โอ้โหเมียน
โอ้ยอย่า
ไม่มีรัน คือท้องปลาอะไรนี่เว้ย
อยู่นะแม่อยู่นะแม่ใส่ยังไง
ดูน้ำกันครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ สายยาวเลย
สายยาวนะนี่แหละมัน ลำบากอย่างนี้
โอ้ดึงไกล
เป็น สายเย็นนะปะสายเย็นนะเสียนะ
ใส่ เชือก
เชือก มันดึงไกลได้ตัวใหญ่ดึงไกลเลย นี่เห็นหางแล้วนะโอแมนปะหางเว้ย
ตัวกระเด็นแล้ว
กลัวมันจะคล้องจะหลุดออกมา
เข้ารูป
เยอะหางเลย
เจอตัว
ไม่เจอเลย โอ้มันลึกขนาดนี้ มันคล้องวะ มันหลุดเปล่าวะ โอ้หลุดว่ะ
หลุดเหรอ
หลุดจริงด้วย หลุดว่ะ
โอ้ปลาไหลเผือก
เนี่ย
โอ้ไปเกาะในนั่นเลย
โอ้ยเบ็ดอันนี้
เบ็ดโอ้สกล
โอ้เบ็ดสกล
อีกแล้ว
เมื่อยแหละ
กำซึกนักมากเลยมันขึ้นแล้ว
แต่เช้าแต่วัน
แต่วัน
แต่วันตอนเช้า
หลุดตัวใหญ่ป่ะโอ้ได้เยอะนี่
เยอะนี่ป้านี่
เยอะดิ
ว้าวว้าว ครับ เบิ่งครับปลาแต่เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ช็อตเด็ดๆเท่า
พลาดไว้หลายช็อต
พลาดหลายช็อตอยู่
โอ้ หมู
ไปปิ้ง
แต่ได้นี่
ไม่ได้อยู่นะไปปิ้ง ไปผัดก็ได้ มัดดี
โอ้ได้หลายอยู่ดิ
หลาย
หลายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารวบยอดว่าได้จักตัว
เลี้ยง
เลี้ยงพี่
ตามมา
เลี้ยงไม่อยู่ดอกใส่กระมัง
ผม
บ่เลี้ยงเบิ่งมันได้จักตัวไง
เลี้ยงดูสวยใจ
เลี้ยงใส่เลี้ยงหยังคัดใส่ออกมาปั้นกันตัว ยังบ่ล่ะ
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับสรุปยอดครับผม
เจ้าตัวครับน้าแอ๊ด
ประมาณ25ตัวครับผม ปลาไหล25ตัวปลาดุกตัวนึงครับปลาดุกยักษ์ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม ให้กับทีมงานน้าแอ๊ด Channel ครับผม เจอกันโอกาสหน้าครับผมพี่น้อง โอเคครับ